ยิ่งคุณกดยิ่งคุณพยายามจะปิดไม่ให้เราพูดอ่ะมันยิ่งตั้งคำถามแหละว่าทำไม ถึงห้ามพูดแปลว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติดิคุณถึงไม่อยากให้เราพูดอ่ะเพราะถ้ามันไม่มีอะไรคุณก็ให้เราพูดปกติได้ก็เลยรู้สึกว่าไม่อ่ะก็ เป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนกันก็มีสิทธิ์ที่จะพูด ชื่ออัดอวัชนะครับตอนนี้ก็เป็นนักร้องวง mints เป็นนักแสดงแล้วก็ทำงานเบื้องหลังอยู่ครับตอนนี้ อยากเป็นนักร้อง <laughs> ที่แบบว่าเพลงเราสามารถสื่อสารกับคนจำนวนมากหรือว่ามันสามารถที่จะขับเคลื่อน บางอย่างของสังคมได้ครับความเชื่อของเราเราอยากทำเพลงที่มันแบบอย่างน้อยช่วย บรรเทาความรู้สึกแย่ๆของเขาลงสักนิดนึงแล้วก็ช่วยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยกูต้องมีแรงสู้อ่ะกูต้องมีแรงเดินต่อว่ะสักนิดนึงก็ยังดีอันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบผมพยายามจะทำ ลงไปในแบบงานของเราอะไรเงี้ยครับก็ฝันสุดท้าย ก็อยากเห็น ประเทศที่เราอยู่เนี่ยเป็นประเทศที่มีรัฐสวัสดิการที่ดีคนมีความเท่าเทียมกันมากขึ้นความเหลื่อมล้ำในประเทศน้อยลงแล้วก็เราสามารถที่จะใช้ชีวิตในประเทศนี้ได้ อย่าง มีคุณภาพในฐานะพลเมืองครับ การตามฝันในประเทศนี้พูดตรงๆว่ายากมากแล้วก็ เราเป็นคนหนึ่งที่เรามีความฝันมาตลอดตั้งแต่เด็กเป็นคนที่เหมือนไม่เคยหยุดฝันเลยบางความฝันเคยแรงมาก แต่สุดท้ายมันก็มอดสลายหายไปเพราะว่าสภาพความเป็นอยู่สังคมทุกอย่างมันทำให้เราไปไม่ถึงฝัน มันก็เลยทำให้เราต้องกลับมามองความเป็นจริงว่าแบบจริงๆแล้วความฝันบางอย่าง มันเป็นจริงไม่ได้ในประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยพูดตรงๆว่าบางครั้งคนที่มีความฝันแต่ไม่มีต้นทุนในชีวิตการจะไปถึงฝันมันก็ยากซึ่งไอ้คำว่าต้นทุนในชีวิตมันเป็นสิ่งที่เราเลือกไม่ได้เนาะในชีวิตหรือบางครั้งพอเราต้นทุนต่ำกว่าคนอื่นมันก็ต้องดิ้นรนมากกว่าปกติซึ่งนั่นแหละไอ้ความดิ้นรนหลายๆครั้งเนี่ยมันทำให้ระหว่างเส้นทางที่มันเดินไปอ่ะ มันหมดไฟซะก่อนวาทกรรมที่บอกว่าทำไมคนจนถึงแบบว่าไม่พยายามซึ่งจริงๆแล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาไม่พยายามเขาอาจจะพยายามมากๆแต่ด้วยสภาพสังคมมันเอื้อให้กับคนที่มีต้นทุนมากกว่าหรือเปล่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามันเลยทำให้การเดินตามความฝันในประเทศนี้ มันมีบั๊กของมันอยู่อะ ทำไมเราถึงต้องชอบแยกเรื่องการเมืองออกจาก บทบาทของศิลปินหรือดาราอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าย้อนกลับไปอ้าวไอ้ทำไมมันเคยมีเหตุการณ์ที่คนในวงการทั้งหลายออกมาพูดการเมืองหรือออกมาแบบชุมนุมเมื่อตอนนั้นน่ะทำไมถึงออกมาได้โอเคบางศิลปินอาจจะมีเรื่องของ contract อะไรก็แล้วแต่แต่ว่ารู้สึกว่าเนี่ยมันยังตอบไม่ได้ว่าทำไมอาชีพเนี่ย ถึงต้องบอกว่าห้ามพูด ซึ่งสำหรับผมผมรู้สึกว่า มันควรจะต้องมีพื้นที่ให้กับคนทุกคนในการที่เขาจะแสดงออกไม่ว่าจะคิดเห็นแบบไหนก็ตาม คนทุกคนควรจะมีสิทธิ์ในฐานะมนุษย์ที่จะคิดและ มีความเชื่อเป็นของตัวเอง ไม่ควรมีใครอาชีพไหนที่ถูกปิดกั้นเสรีภาพทางความคิด เคยมีคนเตือนเยอะมากว่าแบบระวังนะ เดี๋ยววันหนึ่งแบบจะเสียใจ คือณวันนี้บอกตรงว่าไม่เสียใจเลย รู้สึกว่าจะเสียใจทำไมอะ ในเมื่อสิ่งที่เรากำลังยืนอยู่ที่ที่เรายืนอยู่มันคือเพื่อสิทธิเสรีภาพในฐานะที่มนุษย์คนหนึ่งควรจะได้ ในฐานะที่เราเป็นพลเมืองประเทศนี้ควรจะได้ ไม่มีอะไรต้องเสียใจ โหถ้าตอบจะโดนด่าว่าชังชาติไหมนะ <laughs> แต่ไม่แตะตอบนะ ก็ ไม่ <laughs> เราต้องมองว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันเป็นการต่อสู้ระยะยาวอะ คือบางครั้งเราคาดหวังว่าโหเราแบบลุยเต็มที่แล้วอะ มันต้องเปลี่ยนแปลงทันทีอะไรเงี้ยคือถ้าเราคิดแบบนี้เมื่อไหร่อะไฟมันจะหมดเร็ว มันเหมือนมันวิ่งมาราธอนนะครับ คือเราต้องแบบเรียนรู้ที่จะวิ่งเรียนรู้ที่จะหยุดพักแล้วไปต่อ เพียงแต่ว่ามันห้ามแบบห้ามหยุดแล้วหมดแรงแล้วหมดเลย มันจะไปไม่ถึงเส้นชัยอะอย่าลืมว่าแบบที่ผ่านมาเราเดินกันมาไกลแค่ไหนแล้วอะ เรามาไกลกันแบบโคตรไกลเลยอะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมันคือถ้าเราแบบไม่ไหวอะอย่างน้อยเราส่งต่อให้คนอื่น เราอย่าไปบั่นทอนกันเราส่งต่อให้คนอื่นให้เขาแบบเดินไปถึงแบบเส้นชัยแทนเราก็ยังได้ถ้าวันหนึ่งขาเราเดินไม่ไหว